เสียงในหัวของคุณอยากบอกอะไรคุณ เดี๋ยววันนี้ให้ไพ่นาคราชมาตอบนะคะ ว่าเสียงในหัวของคุณที่คิดวนไปวนมามันดังก้องอยู่ในหัวเนี่ย เขาอยากบอกอะไร นาคสะดุ้ง <laughs> คืออาจจะให้คุณเนี่ยได้คิดก่อนนะคะ คือพิจารณาข้อมูลข่าวสาร พิจารณาความจริงค่ะ ว่าบางทีคุณอาจจะคิดเยอะไป คิดมากไป หรือว่ากำลังคิดในทางที่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ เสียงในหัวที่มันดังขึ้นมันอาจจะไม่ใช่เสียงที่แท้จริงจากสิ่งที่คุณคิด หรือว่ามันอาจจะเป็นความโศกเศร้า ความผิดหวัง ความเสียใจที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตค่ะ มันคอยมาตอกย้ำ มันคอยมาทำร้าย ฉันไม่ดีหรอก ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันรู้สึกว่าฉันไม่คู่ควร ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเสียงที่เป็นเสียงแบบพลังงานลบนะคะ มันจะเป็นเสียงที่ต่อต้านค่ะ นาคถวายดวงแก้วอาจจะเป็นความหวังหรือความฝันหรือความอยากได้ค่ะ บวกกับความเศร้าความผิดหวังเสียใจที่เกิดขึ้น เสียงมันเลยอาจจะมีการต้านกัน บางทีคุณอาจจะมีอยู่2เสียงในหัวด้วยซ้ำนะคะ นี่ไม่ใช่เสียงเดียวธรรมดาแล้วค่ะนาคเนรมิตเมืองค่ะ คือความหวังใหม่ ความอยากหรือว่าการที่อยากที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ชีวิตคุณอาจจะยังไม่ค่อยมีความสุขมากเท่าที่ควร ชีวิตคุณอาจจะยังไม่สมหวังมากเท่าที่ควร ชีวิตของคุณอาจจะยังต้องการการเติบโตมากกว่านี้ นั่นคือความเศร้า ความหวัง ความสุขที่ต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ นาคคายพิษคือการคายของเก่าค่ะ การปลดปล่อยสิ่งที่มันค้างค้างอยู่ในใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความหวังความเศร้าต่างๆทั้งหลายค่ะ สิ่งที่มันอยู่ในใจคุณเนี่ยมันถูกกลั่นกรองและถูกปล่อยออกมาเป็นของเสียที่เป็นเสียงในหัวที่วนเวียนเรื่อยไปค่ะ นาคผจญครุฑค่ะ นาคผจญครุฑนี่คือความที่คุณจะต้องสู้กับมันค่ะ นี่คือวิธีการแก้ไขเสียงในหัวของคุณ ไม่ใช่การที่จะต้องไปหาคำตอบที่ไหน ไม่ใช่การที่จะต้องไปดูดวงที่ไหนค่ะ นาคผจญวัวทอง บวกกับนาคผจญครุฑค่ะ คือการต่อสู้ค่ะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะชนะเสียงในหัวของคุณหรือไม่ แต่ถ้าคุณชนะเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นชัยชนะที่สวยงามนะคะ เมื่อคุณได้ปลดล็อกเสียงในหัวของคุณออกมาแล้วนะ มันจะกลายเป็นความสำเร็จ มันจะกลายเป็นโชค มันจะกลายเป็นความสุข มันจะกลายเป็นความสมหวัง มันจะกลายเป็นชัยชนะที่อยู่ในใจของคุณ และมันจะทำให้จิตของคุณเนี่ยมีความสงบนิ่ง มีความยิ่งใหญ่ค่ะ วัวทองคือความมั่งคั่งนะ วัวทองคือทรัพย์สิน วัวทองคือทรัพย์สมบัติค่ะ ส่วนพญาครุฑเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ คือทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ คือความเจริญรุ่งเรือง คือสิ่งที่เป็นมงคล คืออนาคตที่สดใส คือการงานที่ดีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาเมื่อคุณชนะเสียงในหัวของคุณเรียบร้อยแล้ว